หมากทุย ลงรักถักเชือก ลายตาข่ายเพชร หลวงปู่เอี่ยม วัดหนัง กรุงเทพ หมากทุย เป็นหนึ่งในเครื่องรางของขลัง ซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีในหมู่ผู้นิยมสะสมพระเครื่องเครื่องรางของขลัง หมากทุยที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากที่สุดเห็นจะได้แก่ หมากทุยของหลวงปู่เอี่ยม วัดหนัง ซึ่งเป็นหนึ่งใน 9 เครื่องรางมงคลสถานแผ่นดินที่ได้รับความนิยมที่สุด หลวงปู่เอี่ยม วัดหนัง กรุงเทพมหานคร ท่านเป็นพระอาจารย์ที่พระพุทธเจ้าหลวง รัชกาลที่ 5 ทรงให้ความนับถือเป็นอย่างสูง ท่านเจ้าคุณเท่าหรือหลวงปู่เอี่ยมนั้นท่านเป็นพระเถระที่ประกอบไปด้วยอำนาจจิตอันสูงส่ง เดิมทีท่านเป็นพระอธิการธรรมดาธรรมดา ทว่าท่านมีอภินิหารในพระเครื่องรางมากมาย จนกระทั่งเล่าลือไปถึงพระบรมมหาราชวัง ขุนน้ำขุนนางและเชื้อพระวงศ์ต่างๆ ได้เดินทางมาขอพระเครื่องรางของท่านไปใช้เป็นอันมาก แม้แต่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ได้ทราบเสด็จเป็นการส่วนพระองค์ไปนมัสการท่านเจ้าคุณเท่าที่วัดหนัง ดังนั้นเมื่อท่านเจ้าคุณเท่าวัดหนัง ได้มีโอกาสรับเสด็จพระพุทธเจ้าหลวงอีกครั้ง พระคุณท่านก็ได้รับการถวายจีวรแพร และสิ่งอื่นๆ ด้วยที่ทรงซื้อมาจากฝรั่งเศสพร้อมกับพระราชทานสมณศักดิ์ให้เป็นพระราชาคณะที่เจ้าคุณพระภาวนาโกศลเถระ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา หลวงปู่เอี่ยมท่านคงจะทำเครื่องรางมาก่อนที่จะสร้างพระเครื่อง ตั้งแต่ครั้งยังอยู่ที่วัดโคนอน เนื่องจากการทำนั้นทำให้ทุกวาระ เมื่อมีชาวบ้านมาขอให้ท่านทำไว้และหาวัสดุมาท่านก็ทำให้การสร้างหมากทุยนั้นท่านคงจะสร้างเมื่อตอนที่มาอยู่ที่วัดหนังแล้ว วัดหนังนั้นอยู่ย่านตลาดพลูบางขุนเทียน แถบนั้นในสมัยก่อนเป็นสวน ชาวบ้านส่วนใหญ่ก็มีอาชีพทำสวน ปลูกผักผลไม้ หมากพลู และคงมีสวนหมากสวนพลูมาก จนได้ชื่อว่าตลาดพลู ตามตำราการสร้างเครื่องรางของขลังไทยนั้น หนึ่งในวัตถุอาถรรพ์ที่หาได้ยาก คือต้นไม้ใดที่ยืนต้นแห้งตาย ทั้งๆที่ผืนดินก็อุดมสมบูรณ์ดีไม่มีวี่แววแห่งโรค เรียกกันว่าต้นไม้ตายพราย จะเป็นหมากตายพราย มะยมตายพราย หรือไม้ไผ่ไม้รูปตายพรายก็เหมือนกัน ทำพิธีบัตรพลีนำเอาชิ้นส่วนของสิ่งนั้นมาทำเครื่องรางของขลังจะเกิดฤทธิ์อำนาจที่ไม่สามารถคัดถอนได้ ยกเว้นกล้วยตานีตายพรายเท่านั้น ที่เขาไม่ค่อยจะนิยมเพราะถือว่าเป็นอวมงคล เหมือนคนออกลูกตายทั้งกลมนั่นเอง การสร้างหมากทุยนั้น ท่านจะให้ศิษย์ไปขึ้นต้นหมาก เพื่อเอาลูกหมากที่ตายพรายลงมา และลูกหมากนั้นจะต้องเป็นลูกหมากอ่อนที่มีขนาดเล็กพอเหมาะ ส่วนการจะขึ้นไปนั้น ท่านจะสอนคาถาภาวนาให้ เมื่อเวลาขึ้นต้นหมากก็ต้องภาวนาทุกช่วงเวลาไต่ ครั้นพอถึงแล้วก็ไม่ให้เอามือเด็ด แต่ให้ใช้ปากคาบ แล้วดึงจนลูกหมากขาดแล้วเวลาคาบไว้ในปาก พร้อมกับภาวนาคาถากำกับทุกช่วงไปการขึ้นครั้งหนึ่งจะได้ไม่กี่ลูกเท่านั้น เมื่อได้ลูกหมากตายพรายมาแล้วก็เปิดจุกด้านบนคว้าเอาเนื้อหมากด้านในออกให้หมด จากนั้นจึงเอาเม็ดพระธาตุหรือไม่ก็เอากระดาษสาลงพระนามพระพุทธเจ้าด้วยอักขระแทน บางลูกพิเศษมีตะกรุดสาริกาใส่ไปด้วย เมื่อทำการปลุกเสกแล้วก็บรรจุไปด้านในแทนให้เต็ม จากนั้นก็เอาชันโรงใต้ดินมาอุดปิดทับด้านบนให้แน่น เพื่อป้องกันความชื้นและพวกตัวแมลง การปลุกเสกด้วยอำนาจจิตจนลูกหมากนั้นลุกขึ้นตั้งได้เอง หมากทุย วัดหนัง เป็นเครื่องรางของขลังที่นักเล่นนักสะสมเครื่องรางเสาะแสวงหาอยากได้มาครอบครองมากที่สุดชิ้นหนึ่ง มีสรรพคุณเด่นชัดในด้านทางอยู่ยงคงกระพันชาตรี จนมีคำพูดเปรียบเปรยว่าแมลงวันไม่ได้กินเลือด หมากทุยหลวงปู่เอี่ยม ถือเป็นเครื่องรางชิ้นหนึ่งที่สร้างมาจากวัตถุที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติหลายชนิดนำมาประดิษฐ์ขึ้นให้มีรูปลักษณ์อันโดดเด่น ถือเป็นภูมิปัญญาที่ล้ำเลิศของหลวงปู่เอี่ยมที่คิดค้นนำสิ่งของตามธรรมชาติที่หาได้โดยง่ายในสมัยนั้นมาทำการลงอักขระเลขยันต์เพื่อให้บรรดาลูกศิษย์ได้มีไว้ใช้ติดตัวป้องกันภยันอันตรายทั้งปวง